พบกับ skin แชมเปี้ยนสุดเจ๋งโนวากำเงินของคุณไปเติมไว้คอเลยที่ PowerPay PowerPay ปลอดภัยไร้ refund ร้านเกิดเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมมันเหมือนแจ็คเลยอ่ะ เหมือนแจ็คเลย แจ็คที่แบบตัวผอมลง โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น skin NOVA Leesin นะคะ จะไปทุดงที่ป่าแล้ว มามามาช่วยซ้ำเติมแล้ว
On my way.
ถ้าแปะโดนก็เข้าได้ง่าย แต่ถ้าไม่โดนก็ต้องดัน minion เข้าไป
First blood.
ต้องเอาอะ
Ally slain.
เลือดมันหน้า
Enemy slain. Middle turret is under attack.
โอเค มา เอาแฟดสวยเด้อย่างนี้
You have slain an enemy.
ไปจ้า
Middle turret is under attack.
ไม่ใช่หน้า ระวังมันดูด ดาดาดา ไปดิ ไปเร็ว มานี่เลย ไอ้หนูน้อย ไอ้หนูน้อย นี่คือ
You have slain an enemy.
<laughs> ตัวแตก เมียวเตะ พร้อมเตะก้านคอคน เออ เอ้ย เอาไม่ตาย ไอ้นี่ก็ได้ โอ้เสียดายอ่ะ
Enemy slain.
เฮ้ย
Ally slain.
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
Bottom turret is under attack.
อย่าอย่าทำผมเลย อย่าทำผม อืม อย่ามายุ่งนะ เอาเพื่อนแล้วเพื่อนไป โดนเปิดกันน่ะ
Enemy killing spree.
save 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 อันนี้มันแรงมาก นี่ เอาไป เสิร์ฟแล้ว โคตรสวย
Ally slain.
โอ้
You are on a killing spree. Enemy rampage. Shut down.
ไม่รู้ยังไม่มี damage เลย
Enemy double kill.
ยังเบาอยู่
Middle turret is under attack.
ไม่อันนี้มันแรงขนาดนั้นวะ โอ้โหห้าศูนย์แล้ว
Ally slain.
อดทนไว้กำลังไปช่วยฮึบฮึบฮึบ แล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนอย่าเพิ่งตาย
Enemy is godlike. Enemy double kill.
ไอ้นี่เลย
Enemy is legendary.
เอ้า
Executed.
โอ้โห มุดไปละ
Enemy triple kill. Enemy is legendary.
ยานะยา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  เอาหวานเท้าไปกินก่อน เออ นี่ เฮ้ย เอา
You have been slain. Bottom turret is under attack.
ไอ้ยังจะตายอีก ทำไมซับมันเกิดขนาดนี้เนี่ย
Middle turret is under attack.
ตาย ยังไม่ตายครับ
Turret turret is under attack.
ไอ้หนู ได้ไหม
Ally slain.
ไม่ได้อะ มาไตหน้า เรา จะต้องโดน
The enemy team has slain the Rift Herald.
ไม่รอด
You have slain an enemy.
เฮ้ย
Double kill.
โอ้ยรัว
You have slain an enemy. You have been slain.
<laughs> ใช้ความ แค้นทั้งหมดที่มี
Shut down.
แต่ได้ชัตดาวน์นะ รวยเลยเมื่อกี้ แปดไว้นะ
Bottom turret is under attack.
ไอเคนเนี่ย เคนเนี่ย เอ้า
Enemy killing spree. Turret lost.
มังกร มังกร มังกรเพื่อน
Enemy slain. Attack the dragon. Shut down. Turret destroyed.
อ้ากดผิด
Ally slain.
อุ้ย อุ้ย หูแรงแรงแรง จะตาย เฮ้ย คนเดียวอ่ะ เสี่ยงชีวิตมาก แต่ว่า เมื่อมังกร ไปแล้ว
Your team has stolen the dragon.
เอ้า ไอ้หนู หนีมาเพื่อน หนี ไอ้นั่น ตายไป
Enemy killing spree.
วิ่งครับ วิ่ง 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 รีคอตรงนี้
Ally slain.
ว้าวอย่างเท่ เอาใหม่ เอาใหม่ เราต้องฆ่ามันให้ได้ ขอตั้งหน่อยครับ โอ้ย ผมจะไม่ไหว ผมต้องไป ผมต้องไป โอ้ย เฮ้ย สัญญา อะ ตาย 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 หนีหนี
Ally slain.
หนี อะไรครับ อย่าหิวอะ
You have slain an enemy.
อย่าหิว อย่าให้ความหิวครอบงำเจ้า นี่ก็ความหิวครอบงำเจ้า
Turret lost. Enemy killing spree.
ตายซะ
Enemy slain. Shut down.
อ๋อข้างเรามี เอ เอฟ เอ เอ เอฟ เอ เอ เอฟ เค เหรอ โอ้ย
Enemy rampage.
No
Inhibitor turret is under attack.
เงินก็ไม่น่าจะไหวนะ
Enemy rampage. Enemy double kill. Enemy is unstoppable.
<laughs> เหมือนเดิมก่อนบ้านบึ้มเราจะต้อง ทำอะไรเท่ๆก่อน
Inhibitor turret is under attack. Enemy is godlike.
ผมเจอละ
Turret lost.
สักหน่อยมา เอ้า ไม่ได้เทเลยโดนสกัดดาวรุ่ง